สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอัปเกรดอาการของ ปลาหมอสีผมนะครับ หลังจากที่เราได้ใส่ยารักษาโรคจุดขาวกันมาเข้าสู่วันที่สามนะครับ จุดขาวบนหัวตอนนี้หายแล้วนะครับ วันนี้ผมจะไม่ถ่ายน้ำนะครับ จะปล่อยน้ำไว้อีกหนึ่งวันนะครับ หลังจากที่เราถ่ายมาสองวันแล้ว ก็อย่างที่บอกนะครับ จุดขาวถ้ารู้ไวรักษาไวหาย และก็หายเร็วนะครับ จะไม่ลามไปตามตัวปลานะครับ หรือตามขี้ปลาต่างๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็ drop ลงไปหน่อยนะครับสำหรับเจ้าปลาตัวนี้นะครับ เพราะว่าเป็นจุดขาวนะครับ แต่ความแดงก็ แดงเรื่อยๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ แดงลาม จากหัวไล่มาเรื่อยๆนะครับ อ่าส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัวเมียนะครับ ตัวเมียนี่หายก่อนแล้วครับ หายขาดเลย ก็ ค่อยๆรักษานะครับ ใจเย็นๆนะครับ อย่าใจร้อนนะครับ เลี้ยงปลาอย่าใจร้อนนะครับ นะครับ บนหัวปลาไม่มีแล้วเห็นไหมครับ จุดขาวบนหัวปลา ระบบขับถ่ายของน้องก็โอเคนะครับ สังเกตง่ายๆจากสิ่งปฏิกูลที่อยู่ตามก้นตู้ปลานะครับ ผมหายแล้วครับ แหมว่ายน้ำแล้วว่ายน้ำสบายๆแล้ว วันนี้ก็ให้เป็นอาหารสดนะครับ เพราะว่าเริ่มหายแล้วก็เลยให้เป็นไลทะเลนะครับ ก็กินกันไปแล้วล่ะครับ อิ่มแล้วครับ ท้องป่องแล้ว ก็ยังมีไรทะเลหลงเหลืออยู่ตามซอกหินบ้างนะครับ น้องก็ค้นหากันไปนะครับ หายครับ หายแล้ว ไม่มีแล้วจุดขาวเห็นไหมครับ วันนี้วันที่สามครับ ใช้เวลาแค่สามวันนะครับ จุดขาวก็หายแล้วครับ อย่างที่บอกนะครับ ปลาหนึ่งตัวจะอยู่กับเราได้นานๆนะครับ ถ้าเราเลี้ยงและใส่ใจเขานะครับ เขาจะตอบแทนคุณนะครับผม เป็นความสวยให้เราได้นั่งชื่นชมนะครับ นี่ก็ไม่มีแล้ว จุดขาว โอเค สำหรับการรักษาจุดขาวนะครับ ก็ขออนุญาตจบ อี พี นี้เป็น อี พี สุดท้ายนะครับ แล้วเดี๋ยว มีอย่างอื่นมาแนะนำก็ผมจะทำคลิปเพิ่มเติมให้นะครับ สำหรับจุดขาว บ๊ายบาย ลาก่อน สวัสดีครับ